Verona Porta Nuova delle ore 11 e
วันนี้วันที่ 10 เมษายน เวลาประมาณ 11 โมง วันนี้คนเยอะมากๆ เป็นวันอาทิตย์ แล้ววันนี้วางแผนด้วยความงกโดยการนั่งเรือแบบ 75 นาทีไปกลับ เราก็เลยต้องเดินไปให้มันใกล้ท่าเรือที่สุด ตรงนั้นเป็นสถานีแล้วก็เดินตรงมาทางซ้ายเป็นทางทิศตะวัน ทิศเหนือของเกาะอ่ะ ที่นี่มีขายหน้ากากกันเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
กรุณาใส่หน้ากาก อนามัย
อันนี้หน้ากากของจริง
กรุณาสวมหน้ากากอนามัย ดูคนข้างหลังสิคะ ตอนนี้เดือนเมษายนนะเนี่ย
อืม
อากาศกำลังดีมากเลยอ่ะ เราคงติดกันไปหลายรอบแล้วเชื่อไหม บางวันที่อยู่บ้านก็เริ่มรู้สึกเวียนเวียนหัวไม่ค่อยสบาย แต่พอออกมาเที่ยวปุ๊บสบายดีขึ้นมาเชียว เอ๊ะยังไงวะ
ทำไมอยู่บ้านไม่ค่อยสบาย มารอบที่6แล้วก็ยังจำไม่ค่อยได้อยู่ดี
ตรงนี้ไม่เคยมาเลย
หรอเอ๊ะวันนั้นที่เราเดินกลับไม่ใช่ว่าผ่านทางนี้หรอ
ไม่ใช่ ซอยนี้เรายังไม่เคยมาเลย มั้ง
เออนี่วันแรกผ่านตรงนี้จำได้มา6รอบแล้วก็ยังจำไม่เคยได้
เออว่ะ จำไม่ได้
ยังไงรอบนี้รอบสุดท้ายแน่นอนแหละ
ไม่รู้เป็นอะไร เห็นทางยื่นไม่ได้ จะต้องเดิน เดี๋ยวเราจะข้ามไปเกาะนั้น จริงๆจะไป Murano ก่อน เสร็จปุ๊บแล้วก็ข้ามมาเกาะนี้แล้วค่อยข้ามกลับมา อันนั้นเป็นเกาะคลีเมนติที่เอาไว้ฝังศพ ไม่รู้ว่าของขุนนางไหม สมัยก่อน
เออนะหลุมฝังศพคุณนั่ง ทำเป็นเกาะใหญ่เลย
อันนี้คือคิวซื้อตั๋วนะ คนรอเป็นร้อยเลยอ่ะ อันนี้คือตู้ซื้อตั๋ว อันนี้คือเคาน์เตอร์ซื้อตั๋ว จะได้ซื้อไหมนี่ เรือมาแล้วแต่เรายังไม่แตะบัตรเพราะว่าจะได้ใช้ 75 นาทีให้คุ้ม แถวยาวมากอ่ะ คนไป Murano เยอะมาก
เกือบพลาดแล้วเจ๊บอก Murano เลยไม่เห็นสวย
เออ ก็ดูในแผนที่แล้วมันไม่เห็นจะค่อยมีอะไรเลยก็เลยไม่อยากไป
ดูแต่แผนที่
แต่บังเอิญว่าโอ้โห คนเยอะมาก แปะอันนี้ก่อน ย้ายท่าไปย้ายท่ามา เป็นการรอเรือที่นานที่สุดเท่าที่เคยรอมา
Signori, avanti, non sostiamo fuori, avanti per Murano.
หวังว่าเขาจะรับน้ำหนักคนได้เยอะนะ เราเลือกที่จะมาลงท่าโมเซโอ เชาเชา เชาเชา ตรงนี้น่าจะเป็นโรงแรมเนาะ Hyatt Centric ตรงนี้ชื่อท่ามูเซโอเราสงสัยจะต้องซื้อตั๋วอีกใบหนึ่งแน่เลย
เซโอ ก็
ตอนแรกคิดว่าจะซื้อตั๋วแค่ใบเดียว แต่ดูๆแล้วโหมันน่าเที่ยวมากเลย ก็เลยคิดว่าต้องลงทุนซื้อตั๋วอีกใบหนึ่งซะแล้วไหนๆลองแปะดิลองแปะดิ
ท่าที่ดูเหมือนใกล้ๆกับตั้งซึ่ง
อุ้ยเหลือตั้ง49 นาทีแน่เฮ้ยพอเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วละ เอ๋แล้วเอ๊ะเพิ่งพูดมาเมื่อกี้เหมือนเวนิสที่ดูเป็นชาวบ้านมากขึ้น
เออแต่เกาะนี้คนเยอะมากเลยเนอะ ตรงนี้ท่าเรือโมเซโอ แล้วก็จะเลี้ยวขวาไปทาง Glass Museum ดูมุมนี้สิสวยมากเลย
นี่แหละเหมือนเวนิสที่เป็นชาวบ้านมากขึ้น
เออไม่น่าเชื่อเลยเนอะดูในแผนที่แล้วแบบว่าดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ
ดูเนี่ยดูความสวยจากแผนที่ซึ่งไม่ได้มีลวดลายอะไรบอก
เกือบแล้วอะ เกือบจะไม่มาแล้วนะท่านี้มีชื่อว่ามูเซียว
รู้เสีย <laughs> เราต้องเลือกมาลงข้างบนก่อนแล้วเราก็จะเดินไปข้างล่าง รวดเดียวไม่
โหแต่เหลือเวลาอีก59อะไรนะ 49 นาที
กลับไปกลับมา อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งบอกไปว่าจะซื้อตั๋วเพิ่ม
<laughs> โอ้ยแต่มันน่าเดินน่ะ
นั่นเดินแล้วจะงกทำไม
<laughs> โบสถ์นี้เข้าได้ไหมเนี่ย เหมือนจะเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะนี้เลย เข้าได้
ทำไมบอกดี
พอหยอดเหรียญอันนี้2 ยูโรได้3 นาทีก็จะมีอุ๊ย <laughs> วันนี้สะดุด
เดินชนคนอื่น 2-3 รอบแล้ว
Lightning System Mosaic ควักเงินอีกควักเงินทำไม โบสถ์นี้นะ มีชื่อว่าซานตามาเรียแอนด์ซานโดนาโตออน Murano บอกว่า
<laughs> โดนาโต้ไกลๆโดเนท
ซานโดเนตใช่ไหม ไม่แต่ที่เขาบอกว่ามันเป็น พิเศษก็คือว่ามันมีภาพโมซาอิก โมเสกอะที่พื้นอะ ปกติมีใครเห็นโบสถ์ไหนมีโมซาอิกที่พื้นไหมอะ นี่เขาตัดหญ้าบ้างไหมเนี่ย อุ้ยมีเห็ดด้วยอ่ะ
เห็ดเหรอใช่เหรอ
เอาไม่ใช่เว้ยอะไรอ่ะ
ทิ้ง
นี่ไงมันหล่นมาจากข้างบน
อ๋อต้น เอาแล้วมันเน่าคาต้นได้เลย
มันคือลูกอะไรอ่ะ มีที่นั่งแบบนี้ด้วย มันเป็นอะไรอ่ะโรงอาหารเหรอ ถ้าใครมีลูกอ่ะช่วยบอกหน่อยดีว่าถ้าเกิดว่าเด็กเขามาเห็นเครื่องเล่นแบบเนี้ยเขาจะมีถามไหมว่าแม่อันนี้เล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จี้คิดว่าไม่มีเด็กคนไหนถามหรอกมั้งว่าอันนี้เล่นยังไงคือเขามาอาจจะมาถึงเขาก็อาจจะปีนป่ายไปเลยใช่ไหมว่าอะอย่างเงี้ยไอ้สไลเดอร์อย่างเงี้ยมันเป็นที่สไลเดอร์หรือมันเป็นที่ปีน อันนี้ก็เหมือนกัน มันเอาไว้ปีนขึ้นไปหรือเอาไว้สไลเดอร์ลงมา แบบว่าหมุนหมุนหมุนอะไรอย่างเงี้ยเด็กเขาคงไม่ถามหรอกเนอะเห็นอะไรปุ๊บมันก็เล่นปีนป่ายปีนป่ายของมันไปเรื่อย แล้วเด็กคนนี้ <laughs> เหมือนทุกบ้านต้องมีรถประจำบ้านนะ มอไซค์รถเก๋งสักคันอะไรเงี้ย ดูดิเรือเพียบเลยเวลาจะไปซื้อของตลาดขึ้นแผ่นดินใหญ่ก็ขับไปอะไรอย่างงี้
เออ เออ
แต่อาจจะไม่ได้ทุกบ้านอาจจะแบบว่าเฉพาะคนมีกระตังนิดนึงใช่ไหมใครจะไปพร้อมกันไหม
โอ้
<laughs> จะฝากซื้ออะไรไหม
เหรอ ถ้าเฉพาะคนมีกระตังทำไมเรือมันเยอะขนาดนี้
เอาจะให้มีทุกคนมันก็
น่าจะเป็นร้อย
ไม่น่าจะใช่
อ๋อ
เหมือนทุกบ้านต้องมีมอไซค์อะไรเงี้ย
อันนี้มอไซค์ของเขา
ก็ไม่ได้มีทุกคนใช่ไหม Murano นี่คล้ายๆกับ นิวเวนิสนะเป็นเกาะที่เหมือนเวนิสเด้เลยแต่ว่ามันสงบ มันสวยมันกว้างมันดูดีมันดูใหม่
ถ้าใครชอบเวนิสแบบที่ไม่จอแจก็ต้องมาอันนี้
<laughs> โหมีทางขึ้นแบบนี้ให้ด้วยนะ ดูดูดู <laughs> ทางใกล้ๆก็มีให้เดินให้เดินแค่นี้เอง ถึงแล้วมึงไปอ้อมสักไกลเลย ไม่น่าเชื่อเนอะมีพื้นที่แบบนี้ด้วย มีพื้นที่สาธารณะสวนสาธารณะเยอะมาก
อืม
โหเป็นชั้นคอนโดเลยอะ
เอออะไรสุสานเหรอ
สุสาน
เออเขาก็ยังมีหัวคิดให้มันสวยงาม
ดูดิจะไม่ให้นึกว่าเป็นเวนิสแบบนีโอได้ยังไงอะดูทางเดินดิกว้างมากอะ
อืม
มันสวยเหมือนเวนิสแต่ว่า มันดูแบบอัปเกรดขึ้นมา เหมือนเวนิสเนี่ยเป็นเยาวราชใช่ไหม <laughs> แล้วก็ที่เนี่ยเหมือนเป็นรอบนอกอะที่เขาสร้างขึ้นใหม่อะ
อืมแต่บังเอิญเวนิสคนมันเยอะแล้วก็มีร้านค้าเยอะก็เลยดูคึกคัก
เออแต่ตรงนี้มันดูแบบดูดีขึ้นมาแต่ตัวตึกอะคล้ายๆกันนะแต่ดูดีกว่า ได้ของที่ระลึกมาสักที
เออเลิกงกสักที
เท่าไหร่
12 ยูโร480 บาท
โอ้แต่มันซีลคำว่าเวนิสเลยนะ
เฮ้ย นี่ก็ต้อง
เฮ้ยอย่าแกะดิเดี๋ยวหลุด มันเขียนคำว่าเวนิสเลย พวกร้านขายพวกนี้เยอะมาก ถ้าชิ้นเล็กๆก็ประมาณ10ถ้าชิ้นใหญ่หน่อยขึ้นมาประมาณนี้ก็ประมาณ20อันนี้ซื้อนาฬิกามาอันละ12ยูโร เอามาใช้งานได้บ้าง เพราะว่าขี้เกียจดูเวลาในมือถือไง Linea Murano Art ก็คือทั้งตึกนี่คือเป็น art หมดเลย เป็น glass หมดเลย ตอนแรกนึกว่าเป็นห้างแบบว่ามีฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เชื่อไหมทั้งเกาะเนี่ยประมาณ 80% อ่ะเป็น art หมดเลย
แล้ว
อาหารการกินเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่ร้าน แล้วก็ถูกๆไม่ค่อยมี
เดินผ่านร้านไหนก็จ้องดูว่าเขามีนาฬิกาไหม แล้วก็จ้องว่าราคาถูกหรือแพงกว่าที่ซื้อมา
<laughs> เฮ้ยถูกสุดแล้ว12เนี่ย
จะมีอยู่แค่สองแบบ ถ้าเกิดว่าแพงกว่าที่ซื้อปุ๊บ โอ้โหสะใจ แต่ถ้าเกิดเท่ากันปุ๊บ เออยังชั่ว ถ้าเกิดถูกกว่าที่ซื้อมาปุ๊บ
นี่นินทาใครอ่ะ
เสียได้ไม่รู้เหมือนกัน อยู่แถวๆนี้
ตรงนี้เขาเขียนว่ามู่หลานอ่ะ หรือมาจากคำว่ามู่หลาน หรือว่ามาจากคำว่ามูลาน มูลานแปลว่าไก่ Murano ก็คือไก่ หรือเปล่า ตรงนี้เขามีให้ demonstration เป่าแก้วให้ดูด้วยนะ ในราคา 5 ยูโร ถ้าเกิดว่าทำเป่าแก้วอยู่ตรงข้างถนนตรงนี้เลยนะ มันก็จะทำให้เราอยากซื้อมากขึ้นเนอะ ค่าเข้าดูเป่าแก้ว 5 ยูโร เฮ้ย ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยนี่ ไม่น่าเชื่อเลย เดินเกาะเล็กๆแบบนี้ได้ทั้งวันเลยอะ
อ๋อ
มีอะไรให้ดูเยอะมากอะ ดูตามร้านค้าพวก glass shop อะไรพวกนี้นะ เหมือนอยู่ในพิพิธภัณฑ์อะ อันนี้มี1ยูโรด้วยอะ
อ๋อ
Murano ฟาโร
เป็นอะไรกับอียิปต์อ่ะ ฟาโรห์
เขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนเหรอ แสดงว่าตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Murano แน่เลยเนอะ ไอหอเนี่ย
ตรงป้ายเนี้ยเป็นป้ายที่คนลงเยอะที่สุด
ก็มาลงที่คีมิเทโล
ซานมิเชเล่ซีเชเรมิ
เอเวอรี่ แต่ไม่มีคนลงเลย
อ้าวแต่มีคนขึ้นก็แสดงว่าก็ต้องเป็นคนที่เคยลงไม่ใช่เหรอ
แต่เขาให้เข้าใช่ไหม ข้างในเนี้ยเขาจะแบ่งเป็นห้องใช่ไหม เหมือนห้องแถวอะ เป็นห้องแล้วข้างในก็จะมีแบบเป็นล็อกล็อกล็อกอีกทีหนึ่ง เนี่ย แบ่งเป็นล็อกอีกทีหนึ่ง ไม่น่าเชื่อนะ สถานที่แบบนี้เขาให้เข้ามาเป็นที่เที่ยวได้ด้วยอะ แต่ว่าเขาอนุญาตให้เข้ามา แสดงว่าที่นี่เขาก็เผาเนอะ เอาอัฐิมาเก็บเนาะ เพราะว่าเกาะเขาเล็กไง เขาไม่มีที่ฝังไง
ส่วนใหญ่ก็อยู่กันมานานเป็นหลายสิบปี
พีซ่าเซนต์มิเชเล่ เหลืออีก33 นาที โอ้โห ลำใหญ่มากอ่ะ ถึงสถานีรถไฟ 6:45 น <laughs> นั่งเรือเล่น <laughs> นานมากเป็นชั่วโมงเลย
ยังไม่ขึ้นผิดเนี่ยอาจจะเร็วขึ้นอีกสักครึ่งชั่วโมง
เราจะมาที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่แล้ว
เราต้อง อำลาแล้วใช่ไหม
นี่คือภาพสุดท้าย
ภาพสุดท้าย
ขนาดมาตั้ง6 ครั้งแล้ว ก็ยังคิดถึง
เราจะคิดถึงวิวนี้ไปอีกนานเลยเนาะ ไม่ว่าจะมากี่ครั้งก็สวยเนาะว่าไหม
ใช่แล้ว
มาตั้ง6 ครั้งไม่เบื่อเลยอะคิดดูดิ
จะมาอีกอย่างแน่นอนเลย
มันเป็นความคึกคักของคนของคลองของเรือของนก ของสะพาน คือมันทุกๆอย่างรวมๆกันอ่ะมันดีมากมันสวยมากมันมีชีวิตชีวา
อืม
มีความมีชีวิตอ่ะบริหารจัดการได้ดีมากข้างในออฟฟิศเนี่ยนะมี ticket machine เพียบเลยนะเป็น10ตู้เลยนะแต่เมื่อวันนั้นนะ ให้รออยู่ข้างนอกอ่ะเยอะมากแล้วคนพนักงานนะก็ไม่ยอมบอกว่ามันมี ticket machine อยู่ข้างในนี่ ข้างนอกมีคนรอตึม ดูข้างนอกมีคนรอตึม เมื่อกี้นะออฟก็ซื้อตั๋วเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินออกมาบอกคนที่อยู่ข้างนอกที่ต่อคิวอยู่อ่ะเขาก็ไม่เชื่อเขาก็ไม่ฟังเหมือนกับว่าเอ้ยไอคนนี้มันใครวะแบบว่าเหมือนจะหลีกเราด้วยซ้ำอ่ะ
เราก็โทรนะถือตั๋วเนี่ยนะแล้วก็ชี้ ticket machine inside
โชว์เนี่ยเราซื้อตั๋วมาเนี่ยเรา ก็ซื้อตรงนี้